พร้อมแล้วมือแผลดิ Peter, are you ready? Ready. Stand by up. หอบเลยครับพี่
ตีรถมาจอดไว้ไหน
สู้สู้สู้พังงาสู้สู้พังงาสู้สู้ นกปิงสู้สู้นกปิง สิบกิโลนะครับที่หมวดแบกอยู่
ไม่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 ใช่ว่าดันพื้นนะ
ยังไม่นับที่ถือครับ เจ้าหน้าที่โดนสองรอบครับ จากโน่นแล้วก็จากโน่น ส่วนผมประชาชนโดนรอบเดียวครับโอ้ฟิตอยู่ครับ
อันนี้ประมาณสองร้อย
นี่วิ่งนะครับไม่ใช่เดินครับ
รอบเดียว
ถือว่าฟิตอยู่ครับ
ร้อย
โอ้ร้อย ร้อยเมตรเหรอ
ร้อยเมตรได้ไหม
ได้แหละร้อยเมตรได้ร้อยเมตรได้
ไปกลับร้อยเมตร
รอบนึงสองมันเกินไหมอะสองร้อย
ถ้าไปกลับก็สองร้อยสองรอบก็สี่ร้อย
สองร้อยเมตรนู่นนะ
ไปกลับสี่ร้อยแล้ว
ร้อยหนึ่งอ่าไปกลับไปกลับนี่ประมาณสองร้อยครับ
แต่ไปนู่นห้าสิบเอาไปนู่นกี่ยี่ห้า
ห้าสิบเปื่อนี่นี่ไปนี่ก็ลอยนึงแล้วมัน
ไปกลับไปกลับกันร้อย
ไปกลับรอ เหลือรอบนึงครับ
ช่วงร้อย
เดี๋ยวอยู่นะ
นกปิงสู้สู้พังงาสู้สู้เอ้า
ไหมครับ เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เก๋แบกไอ้นั่นก็ไม่รอดแล้วนะ
ครับเดี๋ยวผมมองอ่ะเดี๋ยวผมจะผมลงไปลองไป
เราเป็นกองเชียร์พอ
ก็เล่ไปเรื่องก็เล่นุกเลย
เอาก่อนนะ
เดี๋ยวก็จะมาวางจุดนี้นะครับ เอายังก่อนยังก่อนยังอีกครึ่งรอบ เหนื่อยนะครับเนี่ย
สู้ๆน้องสู้
เมื่อเหนื่อยเสร็จก็ต้องเข้าไปข้างในครับ
โอ้โหเหมือนสิบเลยครับ
ถือปืนนี้สั่นแน่นอนครับผม รับประกันเลยศูนย์นี้ดิ้นสั่น เนื่องจากความเหนื่อยครับ
ๆใช่ครับพี่
ปกติคุณจับปืน
เห็นว่าปีหน้าเขาจะ
ตอนคุณไม่เหนื่อยศูนย์มันก็นิ่ง
ถางฝั่งนี้ด้วยแล้วฝั่งนี้ด้วยพี่ เขาจะทำตั้งห้าสนามพี่ ได้เลย
<coughs> มาแล้วครับ เดี๋ยวจะวางอุปกรณ์นะครับผม แล้วเข้าข้างในเพื่อทำการยิงครับผม
ปีหน้าจะทำประมาณเกือบสิบสนามอ่ะ
สิบกิโลนะครับที่แบกอยู่
ได้เลยนะ
หยิบลูกซองนะครับที่โหลดไว้สี่นัด เป้าใช้หกนัดนะครับ ต้องยิงในจุด ที่ให้ยิงนะครับ ข้างในอีกสี่นัดนะครับสำหรับลูกซองมีประกันด้วย ไม่เข้าไปแล้วนะครับมันเปียก เขายิงหกนัดนะครับใช่เลยนะ ประกันเบียดมากครับขอบอกเลยยิงเสร็จวางปืนครับ มาตัวเป่าครับ มาตัวเป่าเพื่อจะใช้ปืนสั้นนะครับ
เหนื่อยมากเลย
ปืนสั้นยิงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม